สวัสดีครับเพื่อนๆก็ อาจจะไม่เหมือนกับคลิปก่อนๆที่เราสวัสดีกันนะครับ แต่ อันนี้เป็นควิกลี่เลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่พี่อยากทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ พี่ไม่ได้ทำมานานแล้วอะครับ คือพี่ไม่ได้ทำมานานแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างคือมันเป็น challenge ที่พี่เพิ่งเริ่มนะครับ ซึ่ง challenge ที่พี่หมายถึงว่าพี่เพิ่งเริ่มเนี่ย พี่หมายถึงพี่เพิ่งเริ่มจริงๆ เพราะเมื่อก่อนที่แบบเป็น challenge แบบสิ่งที่พี่เคยคาดหวังเอาไว้ในชีวิตพี่ มัน เป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปไม่ได้เนาะมัน พูดง่ายมันไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในวันนี้นะครับ เรา มี challenge ดีๆมา ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน พรุ่งนี้ผมไม่ใช่พรุ่งนี้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเลือกตั้งนะครับ ในโรงเรียนผมเนาะ มีเบอร์1กับเบอร์2นะครับ ถ้า เข้าเรื่องเลยนะ พูดง่ายสั้นๆนะครับ ถ้าเบอร์1ชนะ ผมจะแจกคันนี้ครับ เราจะ ปล่อยเจ้า M2 ไปนะ เราจะปล่อย M2 นะครับ ก็ คันนี้จะไม่อยู่ในคอลเลกชันแล้ว ผมกล้าพูดต่อหน้าเพื่อนๆเลยก็ได้นะ ว่าผมเป็นคนที่เกลียด BM มากๆ ผมเป็นคนที่เกลียด BM แบบเกลียดจนสุดๆอะถามว่ากด sub ช่องพี่แกคือถามว่ากด sub ค่าย BM เนี่ย เพื่อที่จะติดตามข่าวครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบแบบจริงจัง เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะแจกเจ้านี่นะครับ แต่เบอร์หนึ่งต้องชนะนะ ถ้าเบอร์หนึ่งชนะปุ๊บ คันนี้ เตรียมตัวเลยครับเพื่อนๆ เราจะแจกคันนี้ แต่เราจะสุ่มนะครับ random นะ เท่าที่ผมคิดได้นะครับ กิจกรรมที่ผมจะอันนี้เนี่ย หลังจากถ้าเกิดว่าเบอร์หนึ่งชนะนะครับ กติกาที่เราจะแจกกันก็คือ เราจะให้เพื่อนๆคอมเมนต์ และที่ผมหมายถึงว่าคอมเมนต์เนี่ยคือ ผมหมายถึง คอมเมนต์อะไรก็ได้ คอมเมนต์จริงๆครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้ เบอร์หนึ่งอย่างเงี้ย เอออะ คนแรกครับ พี่ไม่ทำ Q&A อ่ะ พี่แจกทำไมคันนี้สวยๆอย่างนี้ เม้นต์มาเลยนะครับ และเดี๋ยวเราจะ random กัน ใครเป็นผู้โชคดี คนนั้นได้ไปครับ คนนั้นได้ไปเลยนะ ก็นะครับ clean ๆเลยนะคันนี้ลงลายไปให้แล้ว เดี๋ยวจะลบไอ้ลายตรงนี้นะครับ กล้องไม่ซูมฮะอ่ะ มีซูมให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลบลายตรงนี้นะครับ ก็คือมันเป็น <laughs> เป็นลายที่มันเป็นตัว M Sport อะนะ ที่มันจะไว้ติดกับกระจังหน้า กระจังหน้า ก็คือเอาไว้ติดกับตะแกรงหน้า แต่คือพี่ custom เอง อันนี้พี่ custom เอง custom เอง เอาไออะไรอะไอสีพู่กันอะสีพู่กันอะมาป้ายนะครับ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเราจะมารอดูกันว่าเบอร์หนึ่งจะชนะไหม Peace out.